เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Granadoespada หรือว่า GE Online นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเกม PC เซิร์ฟแท้จากค่าย EXE เลยนะและที่สำคัญเนี่ยในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมาเขาได้มีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยด้วยเรียกได้ว่าสำหรับใครนะครับที่กำลังหาเกมใหม่เล่นเนี่ยผมแนะนำว่าเจ้าเกมตัวนี้เหมาะสมที่สุดเลยนะฮะเพราะถึงแม้เขาจะเป็นเกม PC นะแต่บอกเลยว่าระบบน่าเล่นมากภาพสวยและที่สำคัญเนี่ยเขายังสามารถปล่อย auto ได้เหมือนเกมมือถือเลยด้วยอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะพามาดูตั้งแต่วิธีการสร้างตัวละครเลยนั่นแหละว่าสำหรับคนที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยมันต้องเลือกเซิร์ฟตรงไหนนะครับสร้างตัวละครยังไงรวมไปถึงนะฮะพอสร้างตัวละครแล้วเข้าเกมแล้วเนี่ยเราต้องเล่นยังไงบ้างมีอะไรที่ควรรู้แล้วก็วิธีการบังคับ control ต่างๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจับมือสอนเล่นกันตั้งแต่เริ่มเลยนั่นเองนะผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วสนใจดาวน์โหลดเกมมาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดเกมแล้วก็ลิงก์เว็บไซต์ที่เป็น Official ของเขาเนี่ยผมก็ได้แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมว่าเรามาดูในส่วนของกิจกรรมแจกของฟรีดีกว่าเพราะว่านอกจากเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายคนที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยก็น่าจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าเจ้าเกมตัวนี้สายฟรีอย่างเราเหมาะหรือเปล่าโดยกิจกรรมตัวแรกนะครับของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่น่าสนใจเลยนะก็น่าจะเป็นเจ้านี่ตัวนี้เลยนะฮะลงทะเบียนล่วงหน้ารับของรางวัลนะครับโดยของรางวัลที่เห็นอยู่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามีแต่แจ่มๆนะงั้นนะผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวละครแบบพิเศษนะครับหรือว่าตัวเพิ่มขยาย barrack หรือคือช่องที่เอาไว้สร้างตัวละครเพิ่มนั่นแหละรวมไปถึงของอย่างอื่นอีกเพียบเลยซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บตัวนี้เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะนี่ที่ผมเอาเมาส์วงไว้สีเหลืองๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับก็คือให้เราล็อกอินลงทะเบียนนะครับแล้วก็รอรับของรางวัลในวันที่1ไปได้เลยนั่นเองนะผู้ชมบอกเลยว่าง่ายมากอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนี่ไหนๆก็เปิดเข้ามาแล้วนะครับเรามาดูหน่อยดีกว่าว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่เขามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะฮะโดยอย่างแรกที่เห็นเลยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นnew character นะครับก็คือมีตัวละครตัวใหม่เพิ่มมาอีก6ตัวเลยรวมไปถึงนะครับเขายังมีแผนที่ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกด้วยและยังไม่หมดนะครับเขายังมีระบบ war แบบใหม่นะครับแล้วก็มีระบบ PK System เพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะครับรวมไปถึงในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เพิ่งเปิดเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการคูณ EXP ขึ้นมาอีก 300% นะครับหรือคือ 3 เท่าตัวนั่นเองรวมไปถึง drop rate เนี่ยก็เพิ่มมาอีก 2 เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับและสำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับนี่อันนี้เนี่ยเป็นแจกของนอกเกมแล้วนะท่านผู้ชมเขาบอกว่าเริ่มแต่วันที่ 26 เมษายนถึง 1 เมษายนเลยนะจับฉลากเนี่ยวันที่ 8 เมษายนนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนผู้ได้รับของรางวัลเนี่ยก็คือวันที่ 8 ถึง 22 เมษายนนั่นเองนะฮะโดยวิธีการเล่นนะครับก็ให้เราเนี่ยคอมเมนต์แล้วก็แท็กเพื่อน1คนนะครับโดยของรางวัลที่จะแจกเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะมีแต่ของแจมๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กมูลค่า 20,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นอันนี้เก้าอี้สำหรับนั่งเล่นคอมเลยนะตัวละ 17,000 7,900 เลยนะครับรวมไปถึงคีย์บอร์ดอันละ 4,600 หูฟัง 3,100 เมาส์อันละ 2,400 และของรางวัลอื่นๆอีกเพียบเลยท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรแจ่มอันนี้แต่ย้ำก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้นะครับเพียงแค่เราร่วมสนุกกับกิจกรรมที่มันโคตรง่ายเราก็มีโอกาสที่จะลุ้นรับรางวัลเหล่านี้ไปแล้วนั่นเองนะครับโอ้โหบอกเลยว่าใครได้นี่โชคดีจัดเลยนะ โอเคท่านผู้ชมทีนี้ผมว่าเรามาดูในส่วนของตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่เราโหลดตัวเกมมาแล้วแล้วก็สมัคร ID ที่หน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาต้องเข้าเกมมาเพื่อเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับโดยการเลือกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะเลือกที่หน้าล็อกอินแบบนี้เนี่ยแหละซึ่งให้เราเนี่ยกดคำว่าเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เลยนะมันก็จะมีเซิร์ฟเก่านะครับแล้วก็เซิร์ฟใหม่ที่จะมีวงเล็บคำว่า new อยู่ที่ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับนี่เจ้าเซิร์ฟตัวนี้กดเลือกเชื่อมต่อปึ๋งโดยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่ชื่อตระกูลนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถสร้างตัวละครได้แบบเยอะมากๆเลยนะซึ่งเราจะต้องเลือกตัวละครเข้ามาเล่นเนี่ยทีละ3ตัวนั่นเองนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกตัวละครเนี่ยจะมีชื่อของใครของมันแต่จะมีนามสกุลเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับก็คือเป็นตระกูลเดียวกันก็ต้องนามสกุลเดียวกันนั่นแหละและนี่ก็คือการตั้งนามสกุลของ ID เรานั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมก็จะเอาคำว่าขนดกนั่นเองนี่ขนดกแบบนี้เลยตระกูลขนดกครับผมจัดไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราสร้างตัวละครมา1ตัวนะครับนี่เราก็กดสร้างไปได้เลยแบบนี้จัดไปครับผมแล้วก็ fighter อีก1ตัวแต่ว่าคราวนี้ตัวที่2เนี่ยเราสามารถเลือกอาชีพได้แล้วนะซึ่งผมแนะนำว่าให้เอา Musketeer นะครับหรือว่าอาชีพปืนตัวนี้นั่นเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่3เนี่ยผมก็จะเอาอาชีพเดิมมันซะเลยนะฮะนี่ก็สร้างไปด้วยซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราสามารถเลือกเพศชายหญิงได้นะนอกจากตัวละครพิเศษที่ต้องใช้การ์ดพิเศษในการเปิดสร้างเนี่ยมันจะไม่สามารถเลือกเพศได้นะครับแต่สำหรับตัวละครพื้นฐานพวกนี้นะครับเห็นไหมมีอาชีพให้เลือก6อาชีพเลยนะซึ่งพวกนี้เราสามารถเลือกเพศได้นะฮะนี่เราก็กดสร้างไปได้เลยปึ๋งโอเคท่านผู้ชมทีนี้เมื่อเราสร้างตัวละครเข้าเกมมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับทำการเดินตามจุดเขียวไปก่อนแบบนี้ เพื่อให้เราเนี่ยไปยังเมืองหลักก่อนนะครับอันนี้ยังไม่ใช่เมืองหลักนะบอกก่อนและเมื่อเราเดินมาถึง NPC แล้วนะครับก็ให้ทำการกดคุยไปได้แบบนี้เลยอ๋อแล้วก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าการกดเดินในเกมนี้เนี่ยคือการคลิกซ้ายที่เมาส์นั่นเองนะครับโดยเมื่อคุยกับตาลุงคนนี้แล้วนะครับเขาก็จะบังคับให้เราใส่ตาลูกเจี๊ยบนะครับนี่เจ้าตัวนี้เราก็กด double click ปึ๋งใส่เข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็ให้เลือกใส่ทั้ง3ตัวเลยนะครับโดยวิธีการเลือกเนี่ยให้เราทำการกดมาที่ตัวละครแบบนี้ที่ด้านล่างซ้ายมือนะเราสามารถเลือกตัวละครได้นะครับนี่จะใส่ตัวไหนกดจิ้มได้เลยแล้วก็เลือกมาที่ลูกเจี๊ยบใส่จึ๊บ double click ไปแล้วก็เลือกตัวใหม่นี่ใส่มันทุกตัวเลยท่านผู้ชมใส่ให้ครบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ปิดไปซะแล้วก็คุยกับตะลุงใหม่อีกรอบนึงปึ๋งเป็นอันเรียบร้อยนะครับกดเคลื่อนย้ายไปยังเมืองรีบอโดนะครับก็กดโอเคไปได้เลยครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่เมืองหลักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่โอ้โหแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันเนี่ยผมแนะนำว่าเราต้องมารับของรางวัลก่อนนะท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าลงทะเบียนหน้าเว็บเมื่อกี้เนี่ยของรางวัลเข้าวันที่1เมษายนนะครับแต่ของที่เราสามารถรับได้เลยเนี่ยก็คือโค้ด item ที่เราลงได้แบบทุกวันเลยนั่นเองท่านผู้ชมโดยวิธีการรับนะครับก็คือให้เรากดไปที่ด้านบนซ้ายมือนี่ตามเมาส์ผมเลยนะไปที่รูปกล่องสมบัตินะครับคลิกไป1ทีเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับคำว่ารับ item cash ตัวนี้เลยแล้วก็กดปึ๋งทีนี้แหละท่านผู้ชมโอ้โหดูซะก่อนมีปีก7วันด้วยแล้วก็มีพวกของเต็มไปหมดเลยอันนี้คือของฟรีรายวันนะครับโดยแต่ละวันเนี่ยของก็จะไม่เหมือนกันด้วยเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูวิธีการเล่นเกมเบื้องต้นกันซะหน่อยดีกว่านะครับโดยอย่างที่เห็นนะว่าพอเราเข้ามาในเมืองปุ๊บเนี่ยอันนี้เป็นเมืองเริ่มต้นโอ้โห NPC เต็มไปหมดเลยแล้วจะเริ่มเล่นยังไงก่อนดีวะเนี่ยโดยก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากแนะนำท่านผู้ชมนะครับให้กด ESC ขึ้นมาก่อนนี่แบบนี้แล้วไปที่ Game Option นะครับเพราะว่าเราต้องมาตั้งค่าการหมุนจอเกมก่อนเลยโดยเพื่อนๆหลายคนนะครับที่เพิ่งโหลดมาเล่นใหม่เนี่ยอาจจะงงนะบอกโอ้โหเดี๋ยวนะพี่เกมเนี่ยพอหมุนจอคลิกขวาหมุนนิดเดียวนี่จอหมุนเป็นลูกข่างเลยแบบนี้จะเล่นได้ยังไงวะเนี่ยซึ่งวิธีการแก้ไขนะครับก็คือให้เข้ามาที่หน้านี้เนี่ยแหละแล้วก็เลื่อนไปที่การแสดงผลนะครับปึ๋งเสร็จแล้วเนี่ยให้เรานะครับไล่เมาส์ลงไปที่นี่เลยความเร็วในการหมุนกล้องซึ่งปกติแล้วนะครับของท่านผู้ชมเนี่ยก็จะอยู่ที่เร็วสุดแบบนี้เลยนะแต่ให้เราเนี่ยทำการเลื่อนนะครับมาที่ช้าสุดแบบนี้เลยแล้วก็ทำการปิดไปได้เลยครับผมเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถเล่นเกมได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วนะครับอ่ะทีนี้เริ่มต้นนะครับก็คืออยากจะแนะนำเรื่องระบบ quest ก่อนดีกว่าเพราะว่าเจ้าเกมตัวนี้จริงๆแล้ว quest มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะแต่ว่าช่วงเลเวลแรกๆในการเล่นหรือคือเมืองแรกในการเล่นเนี่ยมันอาจจะมี quest พื้นฐานที่เราต้องทำเพื่อเปิดระบบบางอย่างนะครับรวมไปถึงได้ของสำคัญสำคัญบางอย่างในการเล่นเกมเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาดฉะนั้นแล้วย้ำเลยนะว่าในการเล่นเกมช่วงเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยให้เราทำ quest ก่อนนะครับโดย quest ที่ผมอยากจะแนะนำนะก็คือเจ้าตัวนี้เลยนี่เราจะมาเกิดตรงหน้าเมืองตรงนี้ใช่ไหมให้หมุนจอย้อนมาหน่อยแล้วก็วิ่งมาหา NPC ตรงนี้หน้าประตูแบบนี้นะครับมันจะมีเครื่องหมายคำถามนะครับสีเหลืองๆก็ให้เรากดคุยไปได้เลยเสร็จแล้วก็กดตกลงโอเคนี่มันก็จะบอกนะครับภารกิจ quest ว่าอยากให้เราไปทำอะไรบ้างกดรับมาให้เรียบร้อยและวิธีการดู quest นะครับว่าเราเนี่ยไปรับ quest ไหนมาบ้างแล้วนะครับให้เราเนี่ยสังเกตที่ซ้ายมือด้านบนนะครับอ่ะนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันมาที่แถบซ้ายมือด้านบนแบบนี้นะโดยเมนูสำคัญต่างๆในเกมเนี่ยจะอยู่ที่แถบด้านบนแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเป้กระเป๋านะครับนี่อยู่ที่ช่องด้านบนเหมือนกันจะเป็นเป้แบบไหนเนี่ยเราสามารถกดคลิกดูได้เลยนะพวกของ item cash ที่ซื้อมานี่ก็เปิดดูได้แบบนี้เหมือนกันนะครับรวมไปถึงแผนที่เกมนี้เนี่ยสามารถดูแผนที่โลกได้แบบนี้เลยซึ่งในแต่ละจุดของแผนที่เนี่ยเขาก็จะมีบอกช่วงเลเวลของ monster ด้วยนะครับนี่เห็นไหมแถวไหน monster level เท่าไหร่บ้างเนี่ยก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับในส่วนของแผนที่เองเนี่ยก็ยังสามารถกดดู map ปัจจุบันที่เรายืนอยู่ได้ด้วยนี่เห็นไหม อยากรู้ว่า NPC ตัวไหนอยู่ตรงไหนนะครับเราสามารถกดคลิกเดินในแผนที่แบบนี้ได้เลยนะหรือว่าจะคลิกที่ NPC ด้านขวามือเนี่ยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่าในแผนที่เนี่ยเขายังมีจุดวาร์ปตามประตูเมืองด้านต่างๆด้วยนี่ด้านบนด้านซ้ายด้านล่างนะครับก็จะมีจุดวาร์ปต่างๆก็คือการวาร์ปไปยังแผนที่อื่นนั่นแหละซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่าตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาวิ่งไปเลยก็ได้นะครับเพียงแค่เราเนี่ยทำการกดมาที่แผนที่แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดนะครับนี่วาร์ปในเมืองกดปึ๋งมันก็จะมีเป็นแท็บแบบนี้นะเล็กๆอ่ะเดี๋ยวผมปิดนี้ก่อนนี่เป็นแท็บเล็กๆแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถกด Alternate บวก F3 ได้ก็จะเปิดหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับโดยในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถกดวาร์ปได้เลยนี่อยากจะวาร์ปไปเขตไหนนะครับนี่ประตูทางออกไหนเรากดปุ๊บมันก็จะวาร์ปส่งตัวเราเนี่ยไปยังเขตนั้นได้เลยนะฮะแบบนี้เลยท่านผู้ชมนี่โอ้โหเป็นอะไรที่ง่ายมากแต่ยังมีจุดวาร์ปอีกแบบนึงด้วยนะครับนี่เจ้าตัวนี้เลยมันจะเขียนว่าจุดวาร์ปนะมันจะเป็นแท่งกลมๆมีแสงแบบนี้ซึ่งเมื่อเรากดเข้ามาแล้วแบบนี้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกด้วยนะครับว่าจะวาร์ปไปยังเมืองไหนนะฮะสามารถเลือกได้นะว่าอยากวาร์ปไปเมืองไหนของเกมนี้บ้างนะครับรวมไปถึง field นะครับหรือคือในส่วนของ map ต่างๆ dungeon ต่างๆเนี่ยสามารถเลือกวาร์ปได้เลยด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าสะดวกสบายสุดๆไปเลยท่านผู้ชมนี่อยากลงดันไหนก็วาร์ปไปยืนหน้าดันได้เลยหรือว่าอยากไปเมืองไหนเนี่ยก็สามารถไปได้แบบไม่ต้องวิ่งเลยอีกด้วยนะครับต่อมาในส่วนการบังคับตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับนี่อันนี้เป็น basic แบบง่ายๆนะก็จะสังเกตนะครับว่าตัวละครผมเวลากดวิ่งเนี่ยจะไป3ตัวเลยใช่ไหมแต่ว่าเวลาเล่นจริงหรือว่าใครอยากจะบังคับตัวละครแค่ตัวเดียวเนี่ยสามารถเลือกได้ที่เมนูด้านล่างนี่ซ้ายมือตรงนี้นะครับโดยจุดเขียวๆ3จุดตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเป็นจุดเดียวได้หรือคือบังคับทีละตัวนั่นเองนี่แบบนี้เลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราสามารถเลือกได้นะว่าอยากจะบังคับตัวไหนนะครับด้วยการจิ้มไปที่ตัวละครนี่แบบนี้อ่ะแล้วก็บังคับได้เห็นไหมจะเอาตัวไหนไปยืนวางตรงไหนแล้วก็ให้มันบอท auto ยังไงเนี่ยสามารถเลือกได้หมดเลยรวมไปถึงวิธีการใส่ของตัวละครดู stat ตัวละครแต่ละตัวใน3ตัวเนี่ยเราก็สามารถจิ้มที่ด้านล่างได้เลยนะนี่ของใครของมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าอุปกรณ์สวมใส่หน้า status นี่แล้วก็มีเรื่องของ skill ด้วยเรื่องของ stand นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนี่สามารถกดได้เลยนะครับนี่ของตัวไหนก็กดตัวนั้นขึ้นมาแบบนี้เรียงขึ้นมาได้เลยทีนี้มาดูในส่วนของ stand กันบ้างดีกว่านะครับโดยต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะว่าเกมนี้เนี่ยนอกจากเลเวลตัวละครที่เราต้องไปเก็บแล้วมันยังต้องเก็บเลเวลของ stand หรือว่าเลเวลสายอาชีพอีกด้วยนะครับและแต่ละ stand เนี่ยมันก็ยังมี skill ไม่เหมือนกันอีกด้วยนี่โอ้โห skill เพียบเลยโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า stand แต่ละอันเนี่ยมันจะมีเลเวลด้วยนะเห็นไหมเลเวล1หมดเลยเราอยากจะเก็บเลเวล stand ตัวไหนเราก็ต้องกดใช้ stand ตัวนั้นในการฟาร์มมอนเก็บเวลนะครับแล้วเลเวล stand คืออะไรนะฮะเลเวล stand เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถปลดล็อก skill ใน stand นั้นเอามาใช้งานได้นั่นเองท่านผู้ชมนี่แล้วก็อัพเลเวล skill ได้ด้วยนะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่หลายคนน่าจะยังไม่รู้นะครับก็คือเวลาเราไป ฟาร์มมอนทำ quest ลงดันและอยากจะกลับเมืองหลักเนี่ยหลายคนอาจจะเป็นปัญหานะครับบอกโหพี่ผมต้องวิ่งไกลจัดเลยหรือบางคนเนี่ยยอมตายเพื่อที่ได้ warp กลับเมืองเลยนะซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าวิธีการกลับเมืองเนี่ยมันก็มีจริงๆก็ซื้อใบ warp กลับเมืองก็ได้แต่อันนั้นก็จะเปลืองเงินนิดหน่อยนะครับหรือวิธีที่ง่ายที่สุดเลยเนี่ยคือเปิดแผนที่โลกขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วเราอยากกลับเมืองไหนเนี่ยเราสามารถ double click ได้เลยสมมุติว่าผมอยากจะกลับเมืองแรกเลยนะครับนี่รีบอโดกดปึ๋ง double click เข้าไปเพียงเท่านี้เนี่ยตัวละครผมก็จะเด้งกลับเมืองมาแบบรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายเลยนะครับแล้วก็ไม่เปลืองเงินด้วยนะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สบายสำหรับผู้เล่นใหม่มากทีนี้ในส่วนการโจมตีกันบ้างนะครับซึ่งอย่างที่เห็นเลยว่าตัวละครผมเนี่ยมันก็จะยืนโจมตีอัตโนมัติเลยนะตัวไหนเป็นตัวโจมตีมันก็ยิงไปเรื่อยๆมอนเข้ามาในเขตมันก็จะยิงแบบนี้เลยนี่โอ้โหแจ่มจัดส่วนตัวไหนเป็นสาย heal สาย buff สาย sup เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ของมันแบบอัตโนมัติเลยนั่นแหละซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่า AI ของเกมนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับทีนี้ประเด็นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของที่มันตกอยู่ตามพื้นแล้วนะฮะโอ้โหจะเห็นว่าบอทไม่ยอมเก็บของแบบนี้ทำยังไงดีวะเนี่ยซึ่งวิธีการเก็บของ auto เนี่ยก็คือเราต้องมีสัตว์เลี้ยงนะและสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะวิ่งเก็บของให้นั่นแหละแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับก็สามารถเก็บของได้ง่ายๆเพียงแค่เรากด Ctrl Shift ค้างไว้นี่ให้มันเป็นรูปมือแบบนี้เห็นไหมที่เมาส์ผมมันจะเป็นรูปมือแล้วนะครับจากตอนแรกเนี่ยไม่ใช่นะพอกดปุ๊บเป็นรูปมือแล้วคลิกทีนึงตัวละครก็จะวิ่งเก็บของนี่โอ้โหวิ่งเก็บหมดเลยตกตรงไหนมั่งวิ่งเก็บให้หมดวิ่งเก็บให้หมดโอ้โหสวยงามพอเก็บของเสร็จปุ๊บกด spacebar อีกทีนึงครับผมหรือวิธีการหยุดโจมตีแบบ auto เนี่ยก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดเมาส์ในการเดินแค่ทีเดียวแบบนี้ก็จะหยุดโจมตีแล้วนะอยากให้โจมตีใหม่ก็กด spacebar ใหม่นี่โอ้โหง่ายแท้เหลานี่เก็บของไปด้วย เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเกม Granado Espada กับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับโดยสำหรับใครนะครับที่กำลังคิดอยู่ว่าโอ้โหพี่ผมจะเล่นดีไหมเนี่ยเล่นไม่เป็นไม่เคยเล่นเกมนี้เลยอันนี้เนี่ยตัดปัญหาทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่องของผมเนี่ยจะลงคลิปเทคนิคการเล่นต่างๆให้ดูแบบต่อเนื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตีบวกการทำ quest การอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็เทคนิคพิเศษอีกมากมายเลยเนี่ยก็จะรวบรวมมาเป็นคลิปสั้นๆให้ได้ดูในช่องนี้เนี่ยแหละและย้ำกันอีกรอบนะครับว่านี่คือเกม PC ลิขสิทธิ์แท้ที่สามารถ auto ได้เหมือนเกมมือถือเลยโดยสำหรับใครที่จะดาวน์โหลดเกมมาเล่นกับผมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดผมแปะไว้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม